จ๋าสบายดีก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับมารอเร็ว สบายดี เห็น เห็ดเห็ดอีหยังเด้อันนั้นนะ นั่นน่ะน่ะน่ะอยากกินข้าวแล้วขนาดนั้นนะ บ่ ผู้สิก่อวัดก่อมวยละป่าน สิชกป้าลุงบ่ <laughs> แอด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 บ่ลูก อืมผู้ผู้ ผู้ ข่อยน่ะบ่ได้ดื้อได้ปะลุงผู้แอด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  <laughs> ไก่เอ้ยหมาก็กัด ไก่ มาหน่อยบางครั้งตัวเดียวปีโป้นะกัดเด้อเด้อพี่น้อง ฮะ สบายดียามแลงเด้อ เสียงเขียดจะหน้าห้องสนั่นอยู่ พี่พี่ พี่มาแล้วพี่ พี่ครับ ยิ้มหวานๆหน่อย เสียงเขียดจะหน้า
อาหารแลงพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดละโงก ใส่เห็ดผึ้ง แล้วอะไรพี่น้องเอ้ยสุกเรียบร้อยแล้วนี่ แกงเห็ดละโงกสุกแล้ว เตรียมรับประทานได้ นั่งจีหนังอยู่ตอนนี้ จีหนังอยู่ เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ยง่ายๆ มาพี่น้องมา กินข้าวแลงสบายดีพี่น้อง
มาเลยแม่มากินเลยไหม มาจ้ามากิน เนยมากิน
มาเด้อพออยากเด้อ
มากินกันล่างเฮ็ดให้มันนั่นแม่ใส่จังน้อย
ล้างเฮ็ดซะ มาแล้ว
เออ ต้องกินเขาลงเทียงเขาบังคับนี่พี่น้องเอ้ย ต้องกินเองเลย สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อปลาลุงเด้อ เอื้อยเอื้อยกับกินน้ำมันกินมาแต่เสียงนะชากินกับยังลูก กินปิ้งจิ้น
เขาก็จนปั้นคนอย่างได้
อืม
อ๋อ อ๋อไหนโอ้ยอย่าไปเห็นเอ้ยบอสเนาะนี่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 
ค่อยมา ไปน้องกู
ไม่ถามบอกใครเขาอยากกินเห็ดกินแล้วนะ
อืมเดี๋ยวว่าม่วน มาลูกมาพัก ก็กินไหมลูก
อืม แกงละไม้ที่เหมือนที่สุด
มาเลย
ทำไมล่ะ
เนาะ
แกงเห็ดละโงก
เป็นหมูให้เครื่องบ่ ขอร้ายค่ะลูก กินได้บ่ น้ำหอม
บอลไม้แข็งไพ่ทางนั้นอยู่
อืม
ว่ามาลุกอยู่คน
ร้านมันดำน้ำอยู่อ่ะ
แล้วมันตอนเช้า
อืม
ตัวแรกเราก็ไปแข่งกับไพ่
ทีมงาน มันไฟหน่อยบ่
อืม
แข่งกันบ่
นี่จีจ้าจีจ้า
โอ้ย อะไรบ่ได้อันตราย แต่ว่าลองหาหรอก ใส่รถเข็นไว้กัน จะนิ่งมาเลยขาผม บ่บ่ใส่รถเข็นไว้ใส่ พี่แนมอ่ะ มันก็สิหายแล้วบ้าน อันนี้อันนี้แม่แม่ป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนยำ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  เอายาไปเอากล้วยให้ไปเลยนะ เอามาป้อนลูก ไปปิ้งยังปิ้งปิ้งบ้าง
จะเข้าหุ่น
เดี๋ยวพอป้ามา เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อเถามา เราเห็นพ่อ พ่อไปดำน้ำ พ่อทำไปดำน้ำ มาเสือไม่ไง พ่อพ่อ ถือเกาอีกแล้ว
เมื่อยังคักข้อชุดเพิ่นอยาก ดึงออกมันใหญ่พวกเลย <laughs> งานเก่าเองเลย
มือสงสัยอยากอันจะกู้กู้เข้าได้แล้ว ถ่ายสองสามเถื่อแล้วมัน
อืม
ถ่ายมันก่อน ช่องสาวบนไปหลังเพชร ถ้ามันจะกิน
กำลังแค้นมัน ที่ได้กัน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ แม่บอกอยู่ เขาเขาคอยปั้นมันก็เบิดเครื่องถวยนะ เขาป้อนเธอเดียวนะ
อืม นุ่งก็กินเก่งแล้วมัน นุ่งผักเผือซองตุกซองซองขวด
แม่สวยนะ
พกอ่อน
แพงทำแพงค่ะแม่ เดี๋ยวไปโจก เอาไปได้ว่าผู้ว่าเออเนยเออเนยเห็นยังบ่เรียบร้อยเลยเบิ้งตีโลเออเนยนี่
บ่หมอบ่หมอ
เนยงงเลยเนยว่ะ แม่ให้น้องเนยคุณ ไม่มีไม่มีชื่อบักหามหรอกไม่ชื่อไอ้เนยอยู่ ไม่ได้ดื้อ พอเพิ่นดื้อบ่ได้นี่เครียดว่าแน่ๆโอ้โห
เสียงดังก็หนึ่งมันก็หายแล้ว
อ่ะมาเนยมานี่มามาเลยอ้าวตาไหลเลย
อืม
เขาก็มากล้วยวะ กินข้าวสามมื้อ สองเดือนโอ้ยเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนมาเลยอ่ะ
อืม
แปดเดือนเจ็ดเดือน
น้องเจ็ดเดือนเดือน กำลังสิเข้าแปดเดือนนี่ กินข้าวสามมื้อแล้วเช้าแลงเที่ยงกินทั้งคู่มื้อ โอ้ยตุกสำคัญเลย บ่ลูกบ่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  เดี๋ยวจะน่าก็ร้องเพลงทำมามา
ไปกินอยู่กับเห็ดเลย
จ้า อ่ะพี่เนยพี่เนยนะ พี่เนยนะพี่เนยขี้ดื้อตีเลยเนยนะตีเลย ไอ้นัชชาก็ตีเลยบอก
ร่มนั้นมันจะผัดมั้ง
ไอ้เนยกับบ่ดื้อแพงกันบ่ตีหรอกแพง เดี๋ยวสิตีใหญ่มากเลยตีเลยตีเลยใหญ่มากตีเขาไปดีลงโปแห้งเลย เป็นน้ำแม่นี่แหละสอนสิบายแล้วเนาะ แพงแพงเอื้อยเด้อ แพงเอื้อยเด้อ เอื้อยไปซื้อขนมเด้อ
ไงมาแต่หลักกินขนมน้ำเอื่อยเลย
บ่ตีเอื้อยได้ใหญ่มาก เอื้อยสิตีขึ้นนะเอื้อย
อืม แซ่บเออ ตอนแรกน่ะนอนนอนนอนจังม่วง
นอนสี่โมงห้าโมงจ้ะ ห้าโมงครึ่ง
เขาอยู่วงปลายกรอบเลย
ลูกมาจ้ะ เจอมันหยาดนะ เนยไปจัดการมันนะเนยอะไรอะไร
มันมันไปห่าวนะ
ไก่ไก่มันผักนะ บุบบุบบุบ
เก่งไหม
สดเลยไหม กินนะแม่เนย ไปได้ยังคือมาเลยหิวได้ไหม
จ้า
นี่ชิลวกมาม่าบ่
เดี๋ยวเนยอยู่นะเห็นไหม
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ จ้า ไม่เท่ายอมนะหัวเอ็ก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  จ้า ไม่เท่าอีกนี่แหละ
พอเราไปหยอกหัวแ
ฮะ
พอดาวบ่ได้หยอกยังห้วยแก ขนาดบ่ได้หยอกอะ
นะ
จ้าตาดิง จริงจะยิงจริง มี สายลุง อาสายลุง
ขนาดขนาดว่ากินข้าวแลงยังก็มันคืนมาหิวหิวเบิ่งหมอหน่อยเนาะ
คนละตา เห็ดคือมันแนวง่ายแหละ เออ ไอเห็นอีกนะ
เปียกมันเลย
ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมา
ถูก
ไม่นี่เลือกลูกกะบ่ยัง
เอ้ยพี่น้องให้ล่ะ
ตอน
พี่จะมาหีบเอาอะไรวะเอาคลิปเอาไว้
เอาลูกอ่ะ
เลี้ยง
แซ่บ กิน
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันก็เรียกของลิง
กิน ลูกชายพันข้าวเหนียวได้นี่
ลิงมันมาอยู่นิ่งมันชอบปิ้งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกมันก็เอิ่นพวกมาถึงเวลาไปหาผลไม้กิน
รู้ไหม
อะกุ๊กกุ๊กกาบกาบกาบ
เอาลูกอ่ะ
จุ้งจุ้งจุ้ง
เป็ดอาบน้ำในคลอง
กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกกะบ่ใหญ่
ตาก็จ้องไหลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลากาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคู
อืม
ตาก็จ้องไหลดูเพราะในคลองมีหอยปูปลา
อืม น่ะ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จังแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
อืม
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคู
เอาลูกอ่ะ
ตาก็จังแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา
ในคู
อืม
ในคูยังมีเลยหนักเนาะ
อืม
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
กินอาหารแซ่บกินกับเขานะ
ตาก็จ้องไหลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลากาบ
รับสินบ่
รับไก่ครับพี่
กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคู
แล้วหลับไก่เพิ่นกิน
ตาก็จ้องไหล
ไม่ใช่
ฮะ
ดูเพราะในคลองมีหอยปูปลา
คนขาย
กาบกาบ
เขาหลับบ่
อืมกาบกาบกาบ
ต้มเหรอ
สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่าสร้างมันก็โตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างางมีหูมีตาหางงา
เป็ด สร้าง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 
กล้วยแล้วบ่มีบ่เนาะ
น้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่าสร้างมันก็โตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง
บ่มี ไม่เท่าได้แล้วก็จมอยู่
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างางมี
มากล้วยบ่มีแล้ว
เขาติดผม
หูมีตาหางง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 าง
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันก็เรียกของลิง
เรียกเรียกมันก็เรียก
ลิงมันมาอยู่นิ่งมันชอบปิ้งกันอยู่ไปมาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันก็เอิญพวกมา
ลิง
ถึงเวลาไปหาผลไม้กิน
อืม น่า หาผลไม้กิน
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันก็หนีของลิงลิงมันไม่อยู่นิ่งมันก็วิ่งกันอยู่ไปมาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันก็เอิญพวกมา
จับมือเอาเองอีกแล้ว
มันไม่ถึงเวลามันออกหาผลไม้กิน
น่า
สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่
เตรียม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 อ
นี่
า
อกมา
โอ้ย
จากไข่เจ้านอนโตใหญ่ลูกไข่กันนอน
เอาหนังมาให้น้องไหม
น้ำมันต้องอ่ะ
เกิดกับผู้บ่าวทำได้สุดหนึ่งกับบ่ได้ยินได้ยัง
มา
มันกระดึบมาเลย
เตรียมเตรียม
ไม่อยากบอกนะ
พอลูก
ว่าโลด
เออช่วยกินน้ำมันเอื่อยนะลูก
อาเตรียมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่
มากินเถอะ กินอยู่
เจ้านอนโตใหญ่ลูกไข่กันนอน
กินอยู่ลูก
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปบนไม้ไม้อ่อนกัดกัดกินอิ่มแม่
มาเลยแม่ครูเขาจะกินข้าวนี่
สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่าสร้างมันกระตูไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกวางวังมีหูมี
สร้าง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 
เรียกวาง
สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่าสร้างมันกระโตมีเบ้าจมูกยาวยาวเรียก
ลูก ลูกจ้า
กาบก
ว่างวง
อันนี้เอ้
มี
าบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ย ของ
ตากระจ่องไหลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ตากระจ่องแลมอง
กาบ
กาบกาบ
กาบ
แล่มองว่าแม่นไหลมอง
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่อง
เอออย่างนั้นแหละ เสียงเสียงเขานี่ได้ยินเขาปากหวยบ่ได้
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
มาอยู่เนาะ
ตากระจ่องไหลมองเพราะในคลอง
อะไรมองอีกเลย แลมอง
กาบกาบ
กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอ
เพิ่นกินข้าวหลายกระเพาะก็
ง
ใหญ่ขึ้นบาดนี้
ตากระจ่องไหลดูเพราะในดูหน่อยดูอะไรจ้ะ
นมก็บ่อยากพอเนาะ
กาบกาบ
เออครับหรือเปล่า
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ลาไปลุงเห็นไหม เอาไปเอาโทรศัพท์มาไปลาไปลุงเห็นไหม
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
นาชาไปเอาเขาไปเอาไปในไหนนะลูก ในกกสาวกลางอ่ะเด้อ
ตากระจ่องไหลดูเพราะในดูมี
ลาเลยจ้าป้า
เอาบะซับ
เออนั่นแหละเขาไปเลยแม่ลูกในกกสาวกลาง
ลุง เบิร์ดสุดๆคนนะจ้า
ซับบ่
เออ